ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากนิคมบ้านบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแพรวก็ไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเยี่ยงญาติโยม คุณย่า บอกเหมือนดังร่มโพพังงา เหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างในกลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหว้ใครบน ได้ ดังอาทิตย์จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขออย่าง ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกระเบียบนะคะแล้วก็ ทีมงานนะจ๊ะ เชิญเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญ เจ๊ใหญ่ ลูกไข่อ่ะคือ อ๋อกำนันเปรียบหนูต้องย้ายมาเป็นคนที่นี่แล้วล่ะค่ะพ่อพ่อแม่แม่มาจากที่ไหนกันบ้างคะที่ไกลๆเลย ยกมือหน่อย ตรงนู้นที่ไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านนายกจะพูดอะไรสักนิดหนึ่งไหมคะ ไม่เป็นไรไม่พูดนะคะ อ่าขอบคุณพวงมาลัยมากๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่กล้วยไข่มากๆนะคะเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เอ่อ ค่ะเอ่อตอนนี้หนูขออนุญาตนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะท่านศักดา วิเชียรศิลป์นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะ หนูได้ข่าวว่าท่านจะมอบรางวัลอีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ ท่านจะ
ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอห้วยกระเจา แล้วก็อำเภอใกล้เคียงครับ จริงๆแล้วผมยังไม่ได้รับตำแหน่งนะครับ เพียงแต่เป็นข่าว เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามทีวีนะครับ เอ่อตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ตรวจคุณสมบัติ สตงนะครับ คดีอาญาคดีวินัย แล้วก็ทรัพย์สมบัตินะครับ เพราะว่าสามสิบหกท่านเนี่ยก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง คาดว่าอีกสักวันสองวันนะครับ เราจะได้เห็นหน้าตา คณะรัฐมนตรีใหม่นะครับ ซึ่ง ผมเข้าใจว่าจะมีนักธุรกิจนะครับ หรือ มืออาชีพที่จะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในชนบทเรื่องสินค้าเกษตร รัฐบาลที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา ก็คิดว่าคงจะอยู่ไม่นานนะครับ ก็สิ่งที่ปัญหาที่คาราคาซังอยู่ สามสี่ เรื่องตามที่นายกได้แถลงแล้ว นะครับ เราจะเร่งด่วน ช่วยแก้ไขปัญหา ส่วนผมนั้นอาจจะ ผิดระเบียบและกฎหมาย ก็เลยลาออกนะครับ ในเขตเลือกตั้งที่สี่เนี่ยจะมีการเลือกตั้งใหม่ ประมาณวันที่สิบ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ อีกประมาณสัก สี่สิบวัน สามสิบกว่าวันนะครับ จะมีการเลือกตั้งซ่อมสมัครนะครับ ให้ ให้พวกเราได้เลือกกันนะครับ ส่วนใครจะเลือกใครหรือยังไง ก็คอยติดตามนะครับ ผมผมก็อาจจะส่ง บุคคลที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยลงนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นว่า เป็น ที่จะฝาก ผีฝากไข้ได้นะครับ ก็ เลือกคนในพรรคภูมิใจไทยนะครับ ผมก็ลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับลืมบอกไป ลาออกจากผู้แทนลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับ สิ่งที่ลาออก ก็คือ เราผมเลือกผู้แทน นะครับ ผมเป็นผู้แทนเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยสองท่าน ท่านแรกคือท่านเศรษฐา ท่านที่สองคือนายกแพทองธาร ผมพูดกับนายกทั้งสองท่านว่า ไม่ให้นำสินค้า ที่เกษตรกรเราผลิตได้ นำเข้ามาในประเทศได้ไหม พูดสั้นๆหมายความว่าไม่ให้นำ สินค้าที่ประเทศไทยผลิตได้ เอานำเข้ามาจากต่างประเทศ สินค้าที่ตกลงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง เรานำเข้ามาจากเขมรและลาว ข้าวราคาจากหมื่นกว่าบาท วันนี้ข้าวเหลือประมาณ หกเจ็ดพัน ก็เพราะประเทศไทยนำเข้าข้าวสาลี ข้าวสาลีก็คือคาร์โบไฮเดรตก็มาผลิตแป้งได้ ข้าวที่เราปลูกก็ไปผลิตแป้งได้ เพราะฉะนั้นทำให้สินค้าของเกษตรกรเนี่ยตกลง หมูวันนี้หมูมีหมูนำเข้าจากต่างประเทศอีกแล้วครับ คนเลี้ยงหมูราคาตกอีกนะครับ ข้าวโพด ข้าวโพดวันนี้ราคาก็ตกนะครับ เหลือไม่กี่บาท เพราะเรานำเข้าข้าวโพดมาจากอเมริกา ทำไมประเทศไทยถึงนำเข้าสินค้าเกษตรนี้เข้ามา เพราะว่าพ่อค้าเนี่ยเขาซื้อของจากต่างประเทศเนี่ยมันถูกกว่า บ้านเราต้นต้นทุนการผลิตสูง เขาก็เลยไปซื้อจากต่างประเทศ ก็นี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่พี่น้องในชนบทเนี่ยเรียกร้องมากว่าอยากให้รัฐบาลแก้ไข รัฐบาลไม่ได้แก้ไข เมื่อมีการเลือกนายกใหม่คนที่สามนะครับ ผมกับเพื่อนผู้แทนในพรรคเพื่อไทยประมาณสิบท่าน ก็เลยมาสนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าจะมาแก้ไขปัญหาพืชผลและการเกษตรให้กับพี่น้องพวกเราทุกคนครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงจากต้นข้าวต่อนะครับ ขอบคุณครับ
จำได้ค่ะ เอ่อ หนูป้าแจงหนูขอเก้าอี้นั่งคุยต่อ <laughs> แซวแซวจ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ อยากอยากให้ก็ก็รับค่ะ แต่ถ้าไม่อยากให้ก็ไม่เป็นไร <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้ท่านศักดาด้วยจ้า พ่อแม่จ๋าหนูจะเล่าให้ฟังค่ะ หนูไปพบปู่หนูมาค่ะ ปู่เรวัตนะคะ ปู่เรวัต แล้วก็มีท่านท่านศักดามาพอดีที่ร้านนะคะ อ่ามาที่ร้านพอดีเลย วันนั้นท่านก็มอบทุนการศึกษาให้หนู วันนี้ท่านก็มอบ ท่านมอบหลายมอบมาก ค่ะ พ่อพ่อแม่ต้องขอเสียงปรบมือให้ท่านสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ให้เงินทุนการศึกษาหนูถึงสองครั้งกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เจอกันเมื่อไหร่ก็มอบเมื่อนั้นนะคะ หนูไม่ทราบหรอกค่ะว่าท่านจะได้ดำรงตำแหน่งหรือเปล่านะคะ แต่หนูก็เรียกไว้ก่อนค่ะ เป็นสิริมงคลนะคะ <laughs> เผื่อในอนาคตนะคะเอ่อหนูเรียกไว้ก่อน เอ่อท่านจะได้หางานหนูไปร้องเยอะๆนะคะ ถ้ามีโอกาส <laughs> ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ขอบพระคุณมาก เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะ ขยับจังหวะขึ้นมาสักนิดหนึ่งจะได้ไม่ง่วง